Help me please เหมือนเดินอยู่กลางซาฮาราทุกคน ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงๆ ก็คือแดด แดดขนาดนี้เลยครับทุกคน ก็รู้สึกแบบ เออ คนทากันแดดมา ใช่ ทามาแล้ว แต่ไม่รู้ไม่รู้จะกันได้ป่ะนะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ช่อง GUY PNP อันนี้ก็คือเที่ยวไหน EP.5 นั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับทุกคน กายก็จะไปเอาบัตร Disney on Ice นะครับทุกคนที่เออเซ็นทรัลชิดลมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนั้นปุ๊บกายก็จะไปศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับกายก็จะไปงานหนังสือนั่นเองนะครับ ก็ไป vlog อะไรนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับ ก็คิดอยู่ว่าอยากไปถ่ายรูปไปแถวศูนย์สิริกิติ์นะครับทุกคน เห็นคนเขารีวิวเยอะมากเลยทุกคน ก็จะไปนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับกายก็กำลังจะเดินทางออกจากคอนโดนั่นเองนะครับ ก็กำลังจะไปคอสมอไปเลยนะครับทุกคนไปขึ้นรถตู้นั่นเองนะครับ ร้อนมากทุกคนเอาตัวว่ามันร้อนมากทุกคนก็ดูแดดดิ ร้อนสุดๆ ออกมาไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ Help me please เหมือนเดินอยู่กลางซาฮาราทุกคน ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงๆ เออ ไม่ใช่ไปข้างหน้าเจออูฐนะทุกคน งง งงมากเลยไปข้างหน้าเจออูฐเออ แปลกสรุปก็ตอนนี้กายก็มาบัตรที่พารากอนแทนนะครับทุกคนก็ตอนนี้กายกำลังจะขึ้นชั้นห้านะครับทุกคนไปที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับไปเอาบัตรที่ไทเกเมเจอร์นั่นเองนะครับ บัตรรับหน้างานนะครับ ตอนนี้บัตรหมดแล้วที่เคาน์เตอร์อ่าสรุปจากที่ต่อไปที่กายจะไปนะครับก็คือเดี๋ยวกายจะไปสวนเบญจกิตินะครับทุกคนแต่ว่าจะไปลงอโศกก่อนแล้วค่อยเดินไปสวนเบญจกิตินั่นเองนะครับแล้วตอนนี้กายก็มาถึงอโศกแล้วครับทุกคนก็ตอนนี้กายก็จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที นะครับไปต่อที่ศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับไปงานหนังสือนั่นเองนะครับทุกคน
สถานีต่อไป สถานีศูนย์สิริกิติ์ Next station, Queen Sirikit Center.
กรรมขึ้นผิดฝั่งคุณพี่ เออคืออะไรเอ่ย ขึ้นผิดฝั่ง ไม่เป็นไร อ่ะโอเค รอดมาได้แล้ว ก็กำลังจะเดินไปสู่สิริกิติ์เองนะครับ ก็ขึ้นจากทางออกสองเมื่อกี้ที่ เอ็ม อาร์ ที นะทุกคน ก็วันนี้ที่เราจะมานะครับทุกคน เราจะมางานหนังสือนั่นเองนะครับทุกคน มาเดินเล่นๆนิดหน่อยนะครับทุกคน กายก็คิดว่าแบบจะมาหาอะไรกินด้วยนิดนึงนะครับที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ สรุปคุณพี่ขายโง่มาก บอกจะมางานหนังสือ ใช่มาหนังสือ แต่ ลงไปไม่เห็นมีงาน search Google ดูสรุปจอดที่สามเอ็ด เลิศ เลิศจริงๆปังมาก นี่ ศูนย์ประชุม อันนี้เป็นสวนเบญจกิติก็เดี๋ยวจะไปทำ vlog ที่สวนนั่นแหละมาถ่ายรูปเฉยๆมาเดินเล่นๆเฉยๆเออ อี พี ที่แล้วไปเดินอุทยานร้อยปีจุฬาใช่ป่ะ อี พี นี้ก็แบบ เออไปเดินสวนสาธารณะต่อ หรือว่ารายการเราครึ่งหลังๆช่วงหลังๆมันจะมีสวนสาธารณะเข้ามาเพิ่มขึ้นปะ แบบ รักโลกอะไรอย่างเงี้ยเออ เลิศปะ เออนั่นแหละ แสงสวยมากอะ อ้าว อีกแล้ว ขายโง่อีกแล้วอะเป็นอะไรอีกวะ ชอบไปไหนแล้วมีแต่ที่ปิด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  ตะกี้นะ เอ็ม อาร์ ที ขึ้นไปฝั่งเออนั่นแหละ งง งงมาก จะเข้าไปถ่าย vlog ส่วนนี้ประตูปิด สงสัยต้องเข้าฝั่งนี้แน่เลยฝั่งนี้ปึ๊บ นั่นแหละ อันนี้แล้วก็อยู่ข้างในสวนเบญจกิติแล้วนะครับทุกคนก็เราอยากไปตรงพื้นที่ที่เขาทำใหม่อ่ะเห็นที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆอ่ะเออตรงนั้นแหละสวนร่มรื่นเกินปังมากอ่ะ และตอนนี้นะครับทุกคนกายก็มาถึงจุดที่เป็นแบบเป็นจุดที่คนเขาจะชอบมาถ่ายรูปในสวนเบญจกิติมากที่สุดนะครับทุกคนก็คือตรงนี้เลยสกายวอล์ก ตรงนี้เลยเองนะครับก็ เห็นหลายรอบแล้วก็เลยอยากจะมาวันนี้แหละวันนี้ก็อุตส่าห์มาแล้วก็มาดีกว่านะครับทุกคนเออ ขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับทุกคนเดิน ไม่ไหวขอนั่งก่อนแล้วกันนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งแบบเช็คอะไรนิดนึงนะคะทุกคนเออสูดอากาศนิดนึงถึงแม้ว่าตอนนี้มันก็จะประมาณเกือบห้าโมงแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็กลับแล้วแหละเออนะครับทุกคนระหว่างนี้ก็จะนั่งฟังเสียงนกเสียงกาอันนึงนะครับทุกคน ก็จากเดินมานิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าเออส่วนนี้คนมาหลายรอบจริงๆมันดูแบบร่มรื่นนะครับทุกคนแต่กายคิดว่าคนมาแบบ ตอนกลางคืนน่าจะดีกว่าครับเพราะตอนนี้คือประมาณห้าโมงครับทุกคนร้อน ร้อนมากจริงๆก็คือแดดแดดขนาดนี้เลยครับทุกคนก็รู้สึกแบบ เออ คนทากันแดดมาใช่ทามาแล้วไม่รู้จะกันได้เปล่านะก็ตอนนี้นะครับทุกคนกายคิดว่ากายก็จะเดินกลับเลยนะครับทุกคนกายก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำอะไรนะครับทุกคนก็แบบกายก็เดินแบบมองดูเมืองกรุงเทพอยู่ในสวนสูดอากาศอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะครับก็คิดว่าจะกลับเลยดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยฟ้าสวยมากทุกคน ฟ้าสวยมากตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบห้าโมงกว่าๆครับทุกคนก็มันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ อ่า เป็นเส้นของเครื่องบินนะครับทุกคนเออ แบบว่าไม่มีอะไรจะพูด เป็นอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพที่แบบว่า มัน peaceful จริงๆทุกคนมันรู้สึกแบบ อากาศบริสุทธิ์มากอะทุกคนเออ ใครมากรุงเทพก็มาเดินสวนนี้ก็แบบเลิศไปอีกแบบนึงนะครับทุกคน บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ insert อาจจะเยอะนิดนึงนะครับทุกคน เออ insert แบบเยอะแบบเยอะมากอะทุกคน เหนื่อยไม่ไหว ร้อน เหนื่อยไม่ไหวจริงๆก็ตอนนี้นะครับทุกคนกายก็กำลังจะกลับนั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ที่ศูนย์สิริกิติ์นั่นเองนะครับไปลงที่บางซื่อนั่นเองนะครับแล้วก็จะต่อสายสีแดงกับคอนโดกายนั่นเองนะครับ ก่อนกลับก็มากินข้าวไปเลยนะครับทุกคนข้าวเย็นก็ กายก็สั่งหอยทอดมากินนะครับทุกคนอ่ะแป๊บนึงนะ กรอบเกินคุณพี่ ขอตัวไปกินก่อนแล้ว ก็ตอนนี้กายก็กำลังจะกลับแล้วนะครับทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้ว ก็กำลังจะกลับนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้กายมาถึงสถานีหลักสี่แล้วครับทุกคนตอนนี้กายก็ยังอยู่หน้าอีสแควร์นั่นเองนะครับก็กายคิดว่าจะปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปวิดีโอของกายนะครับทุกคนก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง เจ วาย พี เอ็น พี นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook เจ วาย พี เอ็น พี แล้วก็กด follow Instagram ของกายที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายล่างของคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางใหม่ TikTok ของกายนะครับทุกคนก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย ออกมาไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ อุ๊ย ทุกคนเคยเป็นว่าแบบเวลาเห็นอะไรเงี้ยเราห้ามโดนเหยียบเส้นอะเคยเป็นปะแต่อย่างเงี้ย เออแบบ เดินอย่างเงี้ยเคยเป็นปะไม่รู้จะพูดยังไงอะเออขอเดินก่อนละกัน จิบชาเล่นๆก่อน อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook GUY PNP แล้วก็กด follow Instagram ส่วนตัวของกาย GUY PNP แล้วโอ้ยไม่ใช่